สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ
夜の風って気持ちがいいよね。どうしてだろう。
โอ้ยสื่อสวัสดีครับเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม My Hero Ultra Impact กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมก็จะมาบอกเทคนิคเพื่อนๆนะครับ เกี่ยวกับการดอง Stamina ครับ ก็สำหรับวันนี้นะครับเกม My Hero ของเราเนี่ย มันจะมีอัปเดต patch นะสำหรับรายละเอียดอัปเดตนะครับ จริงๆผมก็พูดไปแล้วรอบนึงแหละ พูดอีกรอบแล้วกัน ก็จะมี ข้อมูลแอปอัปเดตนะครับ แล้วก็จะเตรียมตัวสู่อีเวนต์ถัดไปนะครับ อีเวนต์หน้า ซึ่งอันนี้แหละเป็นสาเหตุสำคัญนะครับ ที่ทำให้เราต้องดอง Stamina นะ นอกจากนี้ก็จะมีการ add item ใหม่นะครับ เกี่ยวกับ Level Up นะ แล้วก็จะมีการปรับปรุง UI หรือว่า User Interface นะครับ นิดหน่อยอะไรประมาณนี้นะครับ และสำหรับ Prepare for the next event นะครับ ตามที่ผมเข้าใจไม่ผิดนะ สำหรับวันนี้เนี่ยอีเวนต์ใหม่จะยังไม่มานะครับ มันจะมาอีกทีก็วันพรุ่งนี้หลังจากตู้ nejiro หมดนะ ก็ตู้ nejiro เนี่ยมันจะหมดวันพรุ่งนี้นะครับ เวลาบ่ายโมงบ้านเรานะ เอาจริงต้องบอกว่าเที่ยง 59 นะครับ <laughs> ไม่ใช่บ่ายโมงนะเที่ยง 59 เพราะฉะนั้นอีเวนต์ใหม่เนี่ยมันน่าจะเข้าตอนเที่ยง 59 พรุ่งนี้นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับสิ่งที่ผมอยากจะให้เพื่อนๆทำนะ ก็คือการดอง Stamina ครับ เพราะสำหรับตอนนี้นะครับบอกเลยว่า Stamina เนี่ยใช้ไม่คุ้มนะ ถ้าเกิดใครที่เล่นมานานแล้วนะครับ แต่ว่าถ้าใครที่เป็น ID ใหม่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะมี drop item ด่าน normal กับ hard คูณ 2 อยู่หรือเปล่านะครับ ถ้ามีเนี่ย จริงๆก็ใช้ฟาร์มได้นะครับ อาจจะไม่ต้องดองก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนนะครับที่เล่นมาเกิน 1 อาทิตย์แล้วนะครับ และช่วงนี้เนี่ยกิจกรรมมันก็ไม่มีคูณอะไรพิเศษนะครับ เกี่ยวกับการ drop item นะ แล้วก็อีเวนต์เนี่ยมันก็หมดแล้วนะครับ ดังนั้นสิ่งที่เพื่อนๆควรจะทำนะครับ ก็คือการดอง stamina ไว้รอปั๊มอีเวนต์ถัดไปนะสำหรับการดองเนี่ยง่ายมากเลยเพื่อนๆ ปล่อย stamina ให้มันเกือบเต็มหลอดมากที่สุดนะครับ แต่ตรงนี้เนี่ยผมอาจจะปล่อยไว้เท่านี้แล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะ ว่ามันต้องกดยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่ stamina เต็มหลอดของเราแล้วนะครับ มันก็จะมี stamina จากหลาย ๆ ที่นะ ที่สามารถกดรับได้นะครับ เช่นจาก Dispatch นะครับ ตรงนี้นะ ผมก็ยังไม่ได้กดรับนะครับ แล้วก็จะมีจาก Daily นะครับ Daily เนี่ยผมก็พลาดไปเหมือนกันเพื่อนๆ กดรับไปแล้วนะครับ เมื่อคืนเล่นไปแล้วตอนมา reset เซิร์ฟ4ทุ่มนะครับ แล้วก็จะมีจาก Campaign Base ด้วยนะครับ ก็ใครที่จะใช้เทคนิคดอง stamina แบบผมนะ เราก็อาจจะต้องเสียเพชรด้วยนะครับ ไม่ใช่ทำฟรีนะ ก็คือเราเนี่ยจะต้องเติม stamina นะครับให้มันเต็ม 999 ก่อนนะ วิธีทำนะครับคือเราจะต้องเติม stamina รวมทั้งหมด 6-7 รอบนะครับคำนวณให้มันพอดีนะ ซึ่งถ้าเกิดเราเติม 6 รอบเนี่ยก็คือ เราจะต้องใช้ Stamina นะครับให้มันเหลือ 99 นะ ก็เติม 6 เนี่ยมันก็จะได้ 900 แล้วก็รวมเป็น 999 พอดีนะครับ เอาจริงตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าให้ทำก่อน4ทุ่มได้นะ ไม่จำเป็นต้องรีบทำครับ แต่ว่าตรงนี้ที่ผมทำก่อนเนี่ยเพราะว่าจะทำให้เพื่อนๆดูนะ แล้วก็กด max ไปเลยครับ 3 ทีนะ Stamina โอเค ก็เติมเลยครับ 450 แล้วก็เติมไปอีก 3 รอบนะครับ เติมไป 450 นี่ครับ จะเห็นได้ว่าหลังจากที่ผม 968 แล้วเนี่ย ผมจะไม่สามารถเติม Stamina ได้แล้วนะ เพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยแนะนำว่าให้คำนวณดีๆนะครับ ให้มันลง 999 นะ และหลังจากที่เราเติม Stamina เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ไม่รู้ว่าเพื่อนๆได้ยินเสียงปอปองหรือเปล่านะ <laughs> คืออย่างที่ผมเคยพูดนะครับว่าข้างบ้านผมเนี่ยเขาทำบ้านอยู่นะครับ ก็ถ้าเกิดมันเสียงดังเนี่ยยังไงผมขอโทษด้วยนะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยผมแก้ไม่ได้จริงๆนะครับ และหลังจากที่เราเติม Stamina ตัน 999 แล้วนะครับ เราค่อยมากดรับ Stamina พวกนี้ทีหลังนะ รวมไปถึง Dispatch นะครับ อันนี้เนี่ยเราก็กดรับได้เลยครับตอนนี้ นี่ครับ 80 นะครับ หลังจากที่เรากดรับเนี่ยพวกพลังงานครับมันจะถูกส่งเข้ากล่องของขวัญนะ เท่ากับว่าเราก็มี Stamina ดองสต็อกเพิ่มเติมได้นะครับตรงนี้ และหลังจากที่เรากดรับพลังงานแล้วนะครับอ๋อนี่มันมาเติมให้เป็น 999 ด้วยนะ เราก็ค่อยกดส่งนะครับ ทั้ง 2 อันเลย เราจะได้มีดอง Stamina ไว้ต่อนะครับ โอเคเรียบร้อยนะครับ Dispatch หลังจากที่เรากด Dispatch เสร็จแล้วเนี่ย ใครที่ยังไม่ได้รับจาก mission นะครับ จริงๆก็สามารถมากดรับได้เลยนะ มันก็น่าจะถูกส่งเข้ากล่องจดหมายเหมือนกันนะครับ ตรงนี้ แล้วก็สุดท้ายนะครับจาก base ครับ อย่าลืมมากดรับไว้ด้วยนะตรงนี้ โอเคเรียบร้อยครับ
受け取れるものがあるみたい。
ก็มาดูครับนี่ครับ พลังงานที่เกินมานะครับ มันก็จะถูกส่งเข้ากล่องจดหมายแบบนี้นะ เพียงแค่นี้ครับก็เสร็จเรียบร้อยนะสำหรับการเตรียมตัวสำหรับอีเวนต์ในวันพรุ่งนี้นะครับ วันที่ 25 นะอ๋อแล้วก็สุดท้ายนี้นะครับสำหรับสุ่มกาชาฟรีในวันพรุ่งนี้นะครับ ผมแนะนำว่าใครที่ไม่รีบนะครับ หลังจาก4ทุ่มรีเนี่ยเพื่อนๆอย่ารีบกดสุ่มนะ เก็บไว้รอเปิดตู้หน้าวันพรุ่งนี้นะครับสำหรับกาชาฟรีนะ อันนี้ผมเตือนอีกทีนึง และสุดท้ายมันมีอัปเดตกิจกรรม special part ที่ 2 แล้วนะครับ ตรงนี้ก็อย่าลืมไปทำกันได้นะ ระยะเวลาของมันเนี่ยก็อยู่ 2 สัปดาห์นะครับ ซึ่งแน่นอนมันจะมีตั๋วแดงนะครับ ตู้พิเศษเนี่ยอีก 10 ใบที่เหลือนะครับ 10 ใบสุดท้ายนะ ที่ผมได้เคยพูดไว้นะครับ
夜の風って気持ちがいいよね。どうしてだろう。
โอเคครับ ก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นเทคนิคที่ผมนำมาฝากเพื่อนๆในวันนี้นะสำหรับวิธีการเตรียมพร้อมรับมือกับอีเวนท์ที่จะอัปเดตมาในวันพรุ่งนี้นะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์แล้วก็ไม่อยากพลาดเทคนิคข่าวสารดีๆจากเกม My Hero Ultra Impact นะครับยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe ช่องของผมไว้ได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注く新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない道の向こうでまぶたの裏。